ผู้หญิงก็ถามมาก่อนเลยแฟนเคยจูบไหมไอสัตว์ถามกูเมื่อกี้จอดข้างทางเลยไม่เคย
เอ้ย ก็ยังไม่คิดอยู่ตอนนั้น
คิดแล้วจะจอดข้างทางทำเหี้ยอะไรล่ะก็คิดแล้วล่ะเช้ามาพ่อถอยรถ บี เอ็ม จำได้เลยซีรีส์สาม
ครับ
สามหนึ่งหกหรือสามหนึ่งแปด ไอ นี่แหละจำไม่ได้ละตอนนั้นป้ายแดงเลยรถป้ายแดงเลยโอ้ยังเฟี้ยวอ่ะ
อ่า อืม อืม อ่า
ขับ บี เอ็ม นะ
ครับ
ยุคสมัยนั้นอ่ะโอ้โหคุณย้อนไปดูสามสิบกว่าปีผมขับรถ บี เอ็ม นี่นะ
อ่า
ก็ไปส่งน้องไปโรงเรียนน้องสาวคนเล็ก
อืม
น้องก็เกาะยุงหลังแล้วขับรถขับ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 รถสิบล้อไม่ช้าวะแซงซ้ายเบร่งปู๊เบรกไม่ทัน วิ่งคู่มากับสิบล้อรถแท็กเตอร์คันใหญ่ๆมั้งรถไถอะรถไถที่ล้อใหญ่ๆอะผมชนมันตั้ม
อ่า
เข้าไปเช็คประวัติเนี่ยครับพี่ตำรวจนะครับถ้าเกิดอยากจะรู้ชีวิตผมเข้าไปประวัติของผมนะครับมีคดีความที่เป็นคดีอยู่สามคดีที่ขึ้นลงขึ้นศาล
อืม
คดีแรกคือเรื่องของการชนคนตาย
ผู้สนับสนุนเทปนี้ของเรานะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับนี่คือเซรั่มบำรุงหนวดเคราหนวดเคราดกดำสวยงามฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเฟิร์มเซรั่มนะครับ
พิเศษโปรเฟิร์มเดือนนี้ สั่งซื้อและโอนทันที ลดไปเลย เก้าสิบเก้า บาท จากยอดการสั่งซื้อ และยังมีโปรพิเศษอื่นๆอีกมากมาย แอดเฟิร์มครับ
เคยติดคุกตอนนี้เขาบอกว่าผมไม่ได้ไปติดแบบเรือนจำผมติดไป
ติดสอนอ
ห้องสอนอนอนคืนนึง
นอน
มันก็คือเหมือนวัยรุ่นอ่ะ
เออ
เคยผมเคยชีวิตผมเนี่ยเข้าไปเช็คประวัติเนี่ยครับพี่ตำรวจนะครับถ้าเกิดอยากจะรู้ชีวิตผมเข้าไปประวัติของผมนะครับมีคดีความที่เป็นคดีอยู่สามคดีที่ขึ้นลงขึ้นศาล
อืม
คดีแรกคือเรื่องของการชนคนตาย
โอ้
ชนคนตายขับรถชนคนตายยุคสมัยวัยรุ่น
นานยังเนี่ย
โอ้สามสิบปีแล้วสามสิบกว่าปี
ติดคุกมั้ยเนี่ยติดคุกมั้ยเนี่ย
นอนตารางอยู่คืนนึงที่สนขับรถชนคนตาย
อุ้ย
ผมมีโอกาสไปเล่า
อุ้ย
ไอ้ช่องของช่องบริษัทคุณน่ะ
อ่ะ
ไปเล่าเรื่องผีเรื่องอะไรนั่นแหละเนี่ยเคยครั้งหนึ่งผมขับรถชนคนตาย
อืม โกมาเล่าเรื่องอะไรของของช่องคือเผาผี
มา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 เล่า คืนเผาผีไปไปไปติดตามได้คืนเผาผีเออมีโอกาสไปชนคนตายครั้งหนึ่งและเป็นคดีหนึ่งก็คือไปเรื่องของอกหักโดนผู้หญิงหลอก
อ๋อ ครับ อกหักติดคุก
ผู้หญิงบ้านเดียวกันเอาปืนจากระนองเข้ามากรุงเทพสะเอะ
เกมได้ไงไปเขาไปเห็นยังไง
ไปเกมอ่ะ เขาแจ้งความมาดิ
โอ้ไปเอาปืนไปหาเขา
อีผู้หญิงเนี่ยก็แจ้งความด้วย กูก็โดนช็อตรู้ชาร์จเลยโอ้โหสัตว์ตอนนี้ไปสนประชาชื่นนะตอนนั้นไอ้นั่นมันน่าจะเกษียณกันหมดแล้วล่ะมาถึงก็แม่งแบบจับไงแล้วตอนนั้นเราเด็กไงอายุเราเราอายุเราตอนนั้นก็ประมาณยี่สิบหรือไม่ถึงยี่สิบดีมั้งแม่งทุบปุ้งทุบอกผมอะ
เออ ครับ อ่า
ตอนห้องสอบสวนนะมึงเอาปืนมาทำไม ร้องไห้เลย ไอ้เหี้ย
เอาโกจากเดือดจากร้อนๆเป็นไง
เดือดเหี้ยอะไรละตัวดำใหญ่ชิบหายปุ้งเอาปืนมาทำไมเออร้องเลยสัตว์ติดคุกตอนนั้นนอนอยู่สอนออยู่
เอาเคลียร์ไงอ่ะ
นอนสอนออยู่คืนนึงอ่ะ
เคลียร์เคลียร์ไงเคลียร์ไง
พ่อต้องเอาเอาคนมาเคลียร์เคลียร์ก็เคลียร์ไม่ได้ขึ้นลงขึ้นศาลศาลก็ตัดสินทันบนไว้สองปี
เออ ครับ
ตอนนั้นสมัยปืนผิดมือปืนไม่มีทะเบียนตอนนั้นปรับอยู่สี่พันห้าพันนี่แหละ
เออ
แล้วก็โดนทำบนแล้วก็ต้องไปทำความดีอ่ะอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ย้อนไปตอนไปทำโรงแรมม่านรูดอ่ะ
ครับ
ไปทำห้องคาราโอเกะทำไว้สามสี่ห้อง
อ่า
แล้วก็ซื้อเครื่องคาราโอเกะใส่ไปในห้องใช่ไหม
ครับ
ก็เผื่อแบบว่าใคร feel ป๋าป๋าแบบร้องเพลงคาราโอเกะในห้องไง
อ่าอ่าอ่า
ผมปรากฏไอ้เฮ้ยเอ้ยไอ้พวกแกมมี่ อาร์ เอส อ่ะ
ออกมือลิขสิทธิ์
เป็นลิขสิทธิ์แม่งมาแล้วมาแจ้งจับก็เนี่ยมีเรื่องมีทั้งหมดสามเรื่องคดีผมอ่ะ
ถ้าไป search ดูจะมีสามเรื่องแน่นอนนะเชื่อเชื่อกู
แต่จะไป search ตำรวจไปพี่ตำรวจไป search จะมีสามเรื่องแต่สามเรื่องกูเคลียร์หมดทุกอย่าง <laughs> ขึ้นลงขึ้นศาลจบหมดทุกอย่างโอ้เรื่องนี้ผ่านมายี่สิบสามสิบปีแล้ว
เคลียร์หมดแล้วนะ
ไม่ใช่เขาจะใช้คำว่าเคลียร์ดิ
เคลียร์หมดแล้วไงเคลียร์หมด
เรื่องเรื่องแบบนี้คือมันขึ้นลงขึ้นศาลมันจบหมดแล้ว
อ๋อ จบแล้วแล้วมันจบลงไงไอ้ที่ชนคนตายเนี่ย
จบลงไงเหรอจังหวะความซวยของผมและความซวยคนที่เสียชีวิตเขาก็คือเขาเป็นคนพม่าที่หนีลักลอบหนีเข้ามาในเมือง
อืม
แล้ววันนั้นเขากินเหล้า
อืม
แล้วผมก็ชนชนเขาตายแล้วมันไม่มีเจ้าทุกข์ไม่มีผู้เสียหายเราก็เสียค่าทำศพแล้วก็ทำบุญแล้วก็เสียค่านู้นค่านี้แล้วขึ้นลงขึ้นศาลไป
อืม เขากินมาโกกินไหม
ตอนนั้นผมไม่ได้กินเหล้ามากับแฟนแฟนคนปัจจุบันเลยตอนจีบกันใหม่ๆ
เป็นอุบัติเหตุจริงๆใช่ไหม
อุบัติเหตุแหละเพราะว่าผมขับรถประมาทมากตอนนั้นอะ
อืม ครับ
ด้วยตอนนั้นเราอายุสิบแปด สิบเก้าขับรถประมาทมาก
ว่าเรื่องนี้เกิดวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ
วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
แสดงว่าช่วงวัยรุ่นโกอื้อหือ
แสบมากโอ้
ทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเลย
ถ้ามีเวลาคุณคุยกับผมอะผมคิดเรื่องอะไรได้อะตัดเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนนี้นะโอ้จริงๆคุณน่าจะไปออกช่องกูมากกว่ามาออกช่องมันนะไอ้เหี้ยนี่กูบอกเล่ามาหมดแล้วเนี่ย
เออไม่ได้แล้วนะไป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 ช่องเองไม่มีอะไรเล่าแล้ว
เออ <laughs> ไม่มีอะไรเล่าแล้ว
เอ้ยอีกเรื่องนึงผมผมรู้มาผมอยากถามหน่อยไม่รู้ไปไปเล่าในคืนเผาผีหรือเปล่าเห็นบอก
ว่า
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับไอ้คนทรงทักโกนคือไง
คนทรงทัก
มามาทรงทักอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
โอ้ยเรื่องเรื่องนั้นคุณรู้มาได้ไงวะ
ฮะ
รู้ได้ไง
เอามันไม่ได้เลยต้องทำการบ้านสิก็คือเล่าวันนี้โกก็ไปเล่าช่องอื่น
เฮ้ยกาแฟ
ผมก็จะบอกตามผมแล้ว
กาแฟร้านนี้ดีจังเลยว่ะของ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 ใครตานั้นเหรอ
ดีไปละดีไหม ไม้ของคาเฟ่เที่ยวได้ไง
เหรอ
นี่ร้านเปิดเป็นเที่ยวได้คาเฟ่นะเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ไง
นี่ถ้าคุณอีกแก้วนี่ผมพูดอีกคืนนึงเลยนะเนี่ยดีอีกคืนนึงเลยนะของตานั้น
นะ อีกแก้วเลย
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
จะไปจับโกปีนเสาไฟฟ้าหรือเปล่า
ใช่ใช่จะจับด้วยนะกำลังกัดกัดกรามตัวเองอยู่เนี่ย โทษทีมันใส่ยาม้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่ กาแฟดีให้กาแฟดีกาแฟดี
คือมันเป็นอย่างนี้ครับเรื่องของเรื่องเป็นการเปิดซิงครั้งแรกในชีวิต
มันยังไง อืม
ผมเนี่ยวันนั้นเนี่ยตอนนั้นอายุสิบหก สิบเจ็ด
โอ้โหมันอยู่ในช่วงสิบหกถึงยี่สิบสองนี่เรื่องเยอะนะเรื่องเยอะ
โดยประมาณ เรื่องเยอะเรื่องเยอะ
ไม่อย่างพีคเลย
เป็นเป็นคนเรื่องเยอะตอนนั้นเป็นเป็นคนที่เปิดซิงครั้งแรกในชีวิตเป็นคนที่ร่างกายบริสุทธิ์
ครับ
เต็มที่ก็คือแค่ชักว่าวอย่างเดียว
ครับ
มีแฟนครั้งแรกแล้วแฟนสวยด้วย
อืม
จีบแฟนครั้งแรกคนนั้นเลยเขาเป็นคนเดียวที่เราพลีกายให้เขาครั้งนั้นมีโอกาสที่การไปกินเจ การกินเจในครั้งนั้นเนี่ยเราไปกินเจที่มีผลประโยชน์
คืออะไร
เข้าใจความหมายไหม
ไม่เข้าใจ
ก็คือหวังเริ่มแบบว่าแฟนโทรมา
ครับ
วันนั้นก่อนหน้าวันหนึ่งก่อนที่เราจะกินเจวันแรกนะ
ครับ
วันนั้นมีการล้างท้องก่อนพอเช้ามาปุ๊บแฟนโทรมาขึ้นชื่อว่าแฟนนะจึงจีบติดมารับหน่อยทะเลาะกันที่บ้าน
อ่า อ่า
ได้ตอนนั้นขับรถเป็นใหม่ๆใช้กระบะจำได้เลยกระบะไมตี้เอ็กตอนเดียว
อืม
ก็ไปรับแฟนไปรับแฟนเสร็จปุ๊บเขาก็หนีออกจากบ้านไง
ครับ
เพราะสมัยวัยรุ่นอ่ะเราก็คุยกับเขาบอกเออใจเย็นๆอย่ามีปัญหา
อืม
เข้าไปเคลียร์ที่บ้านก่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเข้าไปคุยพอเข้าไปคุยคุยคุยเขาก็ขับรถวนทั่วระนอง
ครับ ครับ
ไม่รู้จะไปไหนระนองมันมันแคบไง
อ่า
เขาขับขับรถไปก็คุยจนเขาใจเย็นอ่ะ
อืม
เราก็จะไปส่งเขาบ้านเขาบอกเขายังไม่กลับเขาขอกลับตอนเย็นๆ
ครับ อืม
แต่กลับแน่นะ
ครับ
โอเคเราโอเคสุภาพบุรุษกลับแน่โอเค
อ่ามันไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยใช่ไหมตอนนั้น
โอ้ไม่คิดไม่คิดตอนนั้นไม่คิด
อ่าอ่า
ก็ขับรถไปผู้หญิงก็ถามมาก่อนเลยแฟนเคยจูบไหมไอสัตว์ถามกูเมื่อกี้ จอดข้างทางเลยไม่เคย
เฮ้ย ก็ยังไม่คิดอยู่ตอนนั้น
คิดแล้วจะจอดข้างทางทำเหี้ยเลยล่ะก็คิดแล้วล่ะตอนนั้นล่ะเอาละได้ได้มึงได้
เออ
ได้เลย
เอากูคิดเลย
โอ้ยแบบเข้าใจป่ะอารมณ์กูเชื่อได้ผู้ชายทุกคนอะอารมณ์แบบโอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ มันพุ่งมา
ครั้งแรกอะในชีวิตอะจูบครั้งแรก
เออ
โอ้โห มันเป็นอะไรที่นะ
อ่าครั้งแรกอะเนาะ
จูบแรกอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบนั่นมากแล้วอยู่ในรถเข้าไปจอดในป่าซึ่งสมัยนั้นอ่ะยุคสมัยนั้นอ่ะศูนย์ราชการในระนองอ่ะมันเขาเรียกป่าสน
เออเออเออ เออ อืม ครับ
เขาก็จะแก้กั้นรั้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นป่าเป็นโครงการที่จะทำเป็นศูนย์ราชการก็แค่เป็นป่าป่าต้นสนต้นอะไรเงี้ยซึ่งเขาลองปรับเป็นศูนย์ราชการ
อืม อ่า ครับ
แล้วก็ขับรถเที่ยวเข้าไปในป่าแล้วก็เสียบเข้าไปในป่า
อืม
ในป่าก็จะมีช่องวัยรุ่นอ่ะไม่คิดเหี้ยอะไรเยอะไง
อ่า
ลองจูบอ่ะจูบจูบมันก็เริ่มไปเลยทุกอย่างมันไปมันเองหมดมือมันล้วงไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาเลยไอ้น้องพังงาดแล้วดิ
เออ เออ อ่า
เจ้าอนาคอนด้าน้อยก็เริ่มไปได้แล้วก็เริ่มเขาก็ถามมาว่าเคยไหมกูก็ไม่เคยแล้วมึงเคยหรือเปล่ากูก็ไม่รู้แต่กูว่าไม่เคยแน่
อ่า อืม
โทษนะขอโทษนิ่งนะสอดใส่ยังไม่เป็นแล้วตอนนั้น
ครับ
มีอะไรครั้งแรกในรถ
ก็คือครั้งนั้นเลยนี่คือครั้งแรก
ครั้งนั้นในรถเลย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิตมีในรถเลยแล้วคิดดูรถตอนเดียวอ่ะ
อืม อืม
มึงคิดดูนะคุณตูดกูต้องไปติดกับเกียร์เสาเกียร์โอ้ยมันเจ็บมันทรมานมาก
โอ้ละเอียดจริงๆ
ไม่รู้จะนอนท่าไหนจริงๆอันนี้คือเรื่องจริง
โอ้ อ่าอ่าอ่า
ผลปรากฏว่าก็จบก็ถือว่าเป็นแฟนกันมีอะไรกัน
อืมอืม
ได้เสียกัน
อืม
กลางกลางวันแสกๆกลางวันแสกๆกลางวันก็คือเริ่มแล้วนะวันนั้นเริ่มกินเจนะรับศีลแล้วนะ
เอาผมว่าตอนคืนกลับรถเมื่อตอนเย็นเหรอกลางวันเลยนะ อ่า
เราแล้วยุคสมัยนั้นนะผมเป็นเป็นเหมือนลูกศิษย์คำว่าเป็นลูกศิษย์เนี่ยมันก็จะมีหูเขาเรียกเป็นยันอะยันผ้าผ้ายันติดตัว
อืมติดตัว อืม
จะเป็นหูแต่กายต้องบริสุทธิ์ใจต้องบริสุทธิ์
อืม
การที่จะเป็นศิษย์เป็นเป็นพวกร่างทรงเป็นลูกศิษย์ร่างทรงอะต้องบริสุทธิ์กายต้องบริสุทธิ์
อืม ครับ
วันนั้นเสร็จภารกิจหมดแล้วเราก็ไปส่งแฟน
ไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรว่าเราไปรับศีลรับอะไรมา
ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้
ไม่รู้เลย
โอ้โห
เออ
ตอนนั้นหีเข้าตาแล้วอ่ะมันไม่รู้ไม่รู้เหี้ยอะไรแล้วอ่ะ
โอ้ย
ไม่รู้ไม่รู้อะไรแล้วอ่ะคือจะเอาแล้วอ่ะ
เอ้ยครับครับ
เขาเรียกคือเด็กหือหมอยใหม่อ่ะจริงๆนี่คือเรื่องจริง
เออ
เราก็เอาแล้วกลับมาก็เริ่มสบายใจอ่ะโอ้ยเป็นแฟนกูแล้วใช้คำว่าเป็นแฟนเป็นปากเป็นคำเลยละใครจะมาจีบสู้กูไม่ได้ละ
อืมอืม อ่า อ่าอ่า
เช้าอีกวันหนึ่งก็ไปลงเจเขาจะมีการเวียนธูปเวียนเทียน
ครับ
ถ้าสมัยก่อนเขาไม่ใช่สมัยก่อนสมัยเนี้ยเขาจะมีเขาเรียกตีกระด้งทุกคนก็เดินเวียนธูปเวียนเทียนรอบโรงเจหมดละ
อืม ครับ
วันนี้กำลังจะส่งเจ้าออกทุกคนกลับบ้านกลับบ้านแล้วเจ้าขึ้นมาทุกคนลูกศิษย์ก็ขึ้นมาเขาก็ตีกระด้งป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 งเป็นภาษาจีนมีล่ามที่เป็นภาษาจีนเขาแปลความมาว่าเด็กผู้ชายที่อยู่ตรงเนี้ยที่ชื่อหน่วยจำไว้นะ
เฮ้ยระบุชื่อเลยเหรอ
ชื่อหน่วยให้ออกมาทำผิดเราทำผิดเขาจะสะเดาะเคราะห์ให้แต่นั้นลูกศิษย์ลูกหาไม่มีใครชื่อหน่วยเลย
ครับ
เราก็บอกเจ้าว่าไม่มีใครชื่อหน่วยเจ้าก็ตีใหม่คนที่ตัวขาวๆไม่ใช่กูกูไม่ได้ชื่อหน่วยเพื่อนก็บอกมึงไปก่อนดิไอ้เหี้ยไปทำไมอ่ะเดี๋ยวกูไปแล้วถ้าไม่ใช่กูล่ะ
อ่า
ถูกป่ะเราก็เราเราก็เราก็ไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ได้คิดถึงเรื่องที่เราไปไปมีเพศสัมพันธ์
ครับ อ่า
เจ้าบอกอ่าไม่มีนะไม่มีไม่เป็นไรโป้งกระดงเจ้าออกจากร่าง
อืม
ออกจากร่างทรง
ครับ
เช้ามาพ่อถอยรถ บี เอ็ม จำได้เลยซีรีส์สาม
ครับ
สามหนึ่งหกหรือสามหนึ่งแปด ไอ นี่แหละจำไม่ได้ละตอนนั้นป้ายแดงเลยรถป้ายแดงเลยโอ้ยังเฟี้ยวอ่ะ
อ่า อืม อืม อ่า
ขับ บี เอ็ม นะ
ครับ
ยุคสมัยนั้นอ่ะโอ้โหคุณย้อนไปดูสามสิบกว่าปีผมขับรถ บี เอ็ม นี่นะ
อ่าอายุอายุได้น้อยด้วยนะตอนนั้นนะโก
อายุน้อยๆด้วยอ่ะก็ไปส่งน้องไปโรงเรียนน้องสาวคนเล็ก
อืม
น้องก็เกาะยุงหลังแล้วขับรถขับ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 รถสิบล้อไม่ช้าว่ะแซงซ้ายเร่งปู๊เบรกไม่ทันต้องเขาบอกว่าคนแถวนั้นสะพานปลามันฝนตกใหม่ๆแล้วมันลื่นเพราะไอ้น้ำปลามันทำให้ลื่นนะ
อืม ครับ
เบรกจืดไปไหนละวิ่งคู่มากับสิบล้อรถแท็กเตอร์คันใหญ่ๆมั้งรถไถอะรถไถที่ล้อใหญ่ๆอะผมชนมันตั้ม
อ่า
พอชนเสร็จชิบหายแล้วมึง
น้องก็ไม่ได้เป็นไรใช่ไหมครับโก
น้องหน้าหน้าที่ไม่เป็นไรเหี้ยเลยน้องหน้าที่กระจังหน้าประชน
บางคนบาดเจ็บร้ายแรงไหม
ปา หันมาดูน้องเป็นไงบ้างน้องไม่เป็นไรแล้วร้องไห้เราก็ใจหายอ่ะแต่ที่ใจหายที่สุดคือกระโปรงหน้าแม่งยุบรถแม่งยุบมา
โอ้ ย อูมันก็แรงอยู่เหมือนกันนะว่า
ก็ชนสิชนรถไถอ่ะ
อ่าอ่า
โอ้ตอนสมัยนั้นดังมากแม่กับพ่อมาเช้ามานั่งอีกน้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนั่งอีกนั่งงอรถถอยมาป้ายแดงแม่งไอ้บอยเอาไปขับไปชนจะเรียบร้อย
อืม
แม่ก็โมโหแต่ก็ทำอะไรไม่ได้พ่อก็แบบว่าเขาคงอยากตบเราอะไอสัตว์ซื้อรถมาเขาก็ไม่ว่าอะไร
ครับ ครับ
ก็ปล่อยไปอย่าไล่นะผมมีเซ็กครั้งแรกวันที่หนึ่ง
อืม ครับ
วันที่สองเวียนธูปเจ้าแจ้งมาว่า
อ่านวยอ่านวยเนี่ย
อนวยอนวยเนี่ยเจ้าบอกไม่ใช่
อ่ามันมันไม่ใช่ชื่อเราเราเลยไม่ออก
เช้ามาวันที่สามวันขี้คือเป็นวันที่ผมชน
อ่า รถชน
รถชน
อืม
วันที่สี่ต้องเวียนธูปแล้ว
ครับ
อ่ะผมก็ไปเวียนธูปที่โรงเจ
อืม
รถก็เข้าไปศูนย์ไปหาไปพ่อไปจัดการซ่อม
ครับ
ร่างกายเขาปกติเขาขับไปก็ไปเวียนธูปเอาอีกแล้วเจ้าก็มาเคาะอีกตอนออกจะออกจากทรงบอกว่า
เอามาอีกแล้ว
เด็กผู้ชายชื่อหน่วยยังไม่หมดเคราะห์
อ่า
ต้องมาให้เขาสะเดาะเคราะห์ไม่งั้นจะเจอเรื่องเรื่องไม่ดี
อืมอืมอืม
กูไม่ใช่ชื่อหน่วยเราก็คิดในใจ
อีกเหรอมันชื่อหน่วยอะครับก็ไม่ชื่อเรา
กูก็ไม่ใช่ชื่อหน่วยขาวขาวแดงแดงกูไม่ใช่ชื่อหน่วยไม่เอา
อ่า แล้วมันมีคนผิวขาวแดงๆไหม
คนละนองอ่ะคนคนใต้เขาก็จะแบบผิวคล้ำๆหน่อย
อ่า อ่า
ก็มีเราอะลูกแบบผิวขาวแดงเมื่อก่อนผมผิวแบบคุณเลยเออสมัยนั้นอ่ะเออไม่ใช่กูไม่ใช่ชื่อหน่วย
อ่า ครับ ครับ
อ่ะโอเคเจ้าเคาะออกโป้งวันที่ห้าผมก็ใช้ชีวิตปกติตกตอนเย็น เพื่อนขับรถไอ้บอยเด้กูเพิ่งถอยมาวันแรกเลยถอยมามามาเฮ้ยไอ้สัตว์กูยืมขับหน่อย
<laughs> อ่า อ่า อ่า
ได้เลยเพื่อน
ครับ
ก็ขับรถไปตอนกลางคืนแฟนอยู่ตรงตลาด
ไปรับ
ครับไม่ไม่ไม่รับเพราะตอนนั้นคือเป็นการที่คบหาแบบปิดปิดพ่อแม่พ่อแม่แบบไม่ให้พ่อแม่รู้
ไม่รับเหรอ อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วขับเฉียวแฟนดูโอ้ยขับรถเบล
เออเออ
ตอนนั้นขับรถ
อืม
ผ่านบ้านแฟนไปนิดเดียวเด็กวิ่งตัดหน้าอีกแล้วชนปุ้ง
ชนเด็ก โอ้
หันไปดูเด็กผมหันไปดูในตลาดอะเด็กขาแบบขาแบบเนี้ยหักหัก
ย อ่ามันหักเลยเอาโอเค
หักเลยลากเด็กแบบแผลวิ่งไปหาแม่เราว่าอ้ายเอาอีกแล้วเข้าไปโรงพัก
คิดยังคิดยัง
ไม่คิดเข้าไปโรงพักแม่ไปคิดเป็นไรวะบอย
ไม่คิดว่าเราจะสวยอะไรขนาดนี้วะนี่กี่เวลาแค่ประมาณห้าวันเองนะเนี่ย
แม่บอก แม่ ใช่แม่บอกเป็นไร
มันมันดูโชคร้ายเหลือเกินไหม
เป็นไรวะลูกบอยเป็นไรวะเนี่ยมึงไปทำอะไรมาเราก็เริ่มไม่ดีแล้วต้องบอกกับแม่แล้วว่ะบอยไปยุ่งกับผู้หญิงฮะ
อืม
<laughs> ลูกสุดที่รักแม่อุตส่าห์ฟักไข่ แม่แม่อุตส่าห์เก็บกระเจียวไว้ให้ลูกเอาไปถนอมถนอมลูกเอาไปปล่อยซะแล้ว
โอ้ <laughs> โอ้ไปโดนซะแล้วเออไปไปซะแล้ว
เออ
เออ
แม่บอกงั้นเลิกกินหยุดเลิกกินไม่ต้องไปรับเจ้าเลิกกินออกเกณฑ์ด่วนด่วน
อืม ครับ
พอวันที่ห้าในคืนวันที่ห้าที่ขับรถชนเด็กแม่บอกไม่ใช่ละโทรปรึกษากันที่บ้านปรึกษากันนะบอยมีปัญหาแล้วต้องไปหาพระที่เพชรบุรี
อุ้ย
ต้องไปเหมือนกับเขาเรียกบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายที่แบบว่าผมต้องไปนอนในโรงอ่ะเพื่อให้ผมมาตาย
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
ให้ผมตายแล้วก็ฟื้นมาใหม่หรืออะไรเป็นพิธีทำพิธีอ่ะ
ครับครับ
เออไปทำพิธีแบบนั้นอ่ะแต่ผลปรากฏว่าคืนวันที่ห้าเช้าวันที่หกแม่ก็ให้เดินทางแม่บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องเดินทางแล้วนะ
ครับ อืม
ลูกต้องเดินทาง
ครับ
แม่ก็บอกว่าทางเนี้ยลูกไม่ไหวแล้วแม่ปรึกษากับพ่อแล้วต้องให้ลูกมานั่งสิบล้อเมื่อก่อนที่บ้านทำประมง
ครับ
ทำเรือทำบานแล้วก็มีรถตู้รถสิบล้อ
อืม
ที่เป็นเป็นเป็นสิบล้อที่มีทุกป่า
ครับ
อ่าเป็นห้องเย็นอ่ะรถห้องเย็นอ่ะ
อืม
ก็ให้นั่งรถห้องเย็นตอนนั้นตอนกลางคืนเจ้าจังหวะแม่บอกปลอดภัยที่สุดแล้วให้นั่งรถสิบล้อเพราะใครจะมาชนสิบล้อนี่มึงก็คือลูกกูปลอดภัยก่อน
อืม ก็ขับระวังก็พอ
อ่าก็ก็นั่งห้องเย็นไปแล้วพอไปถึงที่นู่นเนี่ยขับเข้าไปส่งที่วัดเลย
อ่า อืม
แล้วแม่ก็จะขับรถตามไป
ครับ
ผลปรากฏว่าเราก็ขับรถในคืนที่หกขับรถไปออกตอนนั้นจำได้เลยออกประมาณสี่ทุ่มกว่าๆห้าทุ่ม
ครับ
ในคืนวันที่หกเข้าวันที่เจ็ดเข้าวันขี้แล้วเข้าวันที่เจ็ดเช้ามืดตีสี่ขับรถอยู่เกือบเกือบถึงเพชรบุรีแล้วเชื่อเดชะบุญรถแม่งมา
อืม
สอนมาผมผมชนหัวชนท้ายเป็นรถเก๋ง
เอาชนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ชนอีกแล้วชนรถ
เฮ้ยทำไมเฉพาะวันขี้ดิ
เฉพาะวันขี้
ต้องมันจะมีอุบัติเหตุเฉพาะวันขี้นะ
วันที่ผม วันขี้เออชนโป้งแม่บอกโหโชคดีชิบหายเลยที่เอาลูกเขาแบบตัดสินใจเอามาอยู่บนสิบล้อ
อ่า เออ
แล้วรถแม่งชนประสานงากันแบบว่าชนทั้งหัวทั้งท้ายอ่ะกะเอาตายเลย
เออ
จนเข้าไปทำพิธีผมก็ไปนอนในโรงปล่อยกระทงตัดเล็บตัดผมตัดอะไรแล้วก็ปล่อยสะเดาะเคราะห์ไปและผมต้องอยู่วัดสามคืนสามวันอ่ะ
อืมอืมอืม ครับโก อืม
จนเจหมดอ่ะแล้วก็ทำพิธีพระแม่งก็สวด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 อยู่นั่นแหละ
อืม
จนเรื่องมันจบแล้วก็บอกโอ้โหชีวิตแม่งเกือบตาย
จริงๆ
ผมผมผมกำลังจะบอกทุกคนว่าผมก็เลยผมก็เลยเรื่องเนี้ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือคือต้องบอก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 คนที่ดูนะ
เขาจะเอางั้นเลยนะ โปรดใช้วิจารณญาณนะ
คือผมไม่รู้แต่ว่าผมพอมาถามกับคนที่อยู่โรงเจหรือคนที่เขากินเจ
อืม
เขาบอกว่าการที่คุณกินเจแล้วถ้าคุณกินปกติอยู่บ้านมันจะไม่เกิดอะไรแต่ถ้าเกิดคุณกินเจแล้วคุณไปรับศีลรับพรไปรับพรแล้วไปเข้าวัดเข้าโรงเจ
อืม อืม ครับ
นั่นแหละหมายถึงว่าคุณไปอุทิศตนกับท่านแล้ว
มันจะจริงจังยิ่งขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกายวาจาคุณต้องบริสุทธิ์ทุกอย่างคุณต้องบริสุทธิ์หมดตั้งแต่นั้นวันมันผมเลิกกินเจตลอดชีวิตเลย
ครับ ไม่เอาเลย
กลัวเลยแต่ก็ซื้อกินแบบอยากกินก็ซื้อกินแต่จะให้ไปแบบไปวัดไปนู่นไปนี่กูไม่เอาแล้วกูหลับ
ครับ โอ้โหมันฝังใจเนาะ
ถ้าเป็นภาษาใต้ก็เรียกหลับตายหายขี้อ่ะโอ้โหกลัวจริงกลัวกลัวกลัว
<laughs> แล้วหน่วยคืออะไรหน่วย
ผมเนี่ยชื่อจีนอ่ะมันจะอ่านคำว่าเป็นภาษาเป็นว่าหน่วยของของจีนอ่ะของคนจีน
อ๋อเหรอ
ผมก็ไม่รู้เออเขาบอกว่าผมอ่ะ
อ๋อ
ชื่อชื่อถ้าภาษาชื่อจีนอ่ะชื่อหน่วย
เราไม่รู้เรามีชื่อ
ไม่รู้
จีนที่แบบออกเสียงประมาณนี้
ใช่
ถ้าถ้าสะเดาะเคราะห์ไม่เป็นไรอ่ะถ้าในด้านความเชื่อนะ
อ่า
ถ้าสะเดาะเคราะห์ตามที่เทพเจ้าบอกก็จะไม่เป็นไรใช่ไหมครับโก
แล้วมันเป็นความเชื่อว่ะมันเป็นความเชื่อแต่เจ้าบอกว่าคุณทำผิดอยู่นะคุณกินเจแล้วคุณกินผิดศีล
เออเออ
ทำผิดศีลเขาจะมาคือต้องมาแบบว่าเขาจะมาปัดเป่าหรือเขาจะมาล้างซวยหรือมาทำอะไรให้
อ่า อืม
แต่สองครั้งนั้นเราไม่เชื่อท่านไง
เราไม่รู้สิ
เราไม่รู้วันนั้นผมมีเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ยังมีเลย
อืม
ยังจำได้เลยเพื่อนคือเพื่อนผมก็อยู่
ไอ้เชื่อไหมพอเจอเหตุการณ์นี้เชื่อไหม
ผมไม่เชื่อก็เชื่อมันเจอเจอกับตัวสามครั้งอ่ะ
โอ้โหมัน เต็มเต็มเลยนะ
ถูกไหมครั้งแรกมันขับรถชนชนแทรกเตอร์รถ
อืม
ชนรถไถครั้งที่สองขับรถชนเด็กขาหักครั้งที่สามแม่งไม่ได้ขับแต่รถแม่งมาชนเอาตาย
อืม แล้วเป็นอะไรไหมไอ้คู่กรณีเราพอครั้งที่สามเนี่ย
เออตรงนั้นไม่รู้เลยอ่ะเหมือนกับว่าตอนนั้นผมจำความไม่ได้แต่รู้เลยว่าตอนที่ชนเสร็จปุ๊บเขาก็เอาผมเนี่ยรีบเข้าวัดเลยปล่อยให้เรื่องรถแล้วให้ประกันประกันจัดการโอ้ยเรื่องผมมีเยอะเรื่องเรื่องผมมาเรื่องเรื่องแบบนี้แบบน่ากลัว
เออเออ โอ้โห โอ้อันนี้ ทุกอย่างเลยนะ
แต่เราเราไม่เชื่อว่ามันเป็นไสยศาสตร์แล้วเราก็ไม่ไม่กล้าจะแบบไปลบหลู่หรือไปกล้าอะไรเนาะ
ครับ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ที่กังวลอย่างที่ผมบอกไปกับน้องๆกันแหละการที่คุณตัดสินใจที่จะกินเจแล้วอ่ะ
อืม
รับศีลรับพรไปแล้วถ้าไปวัดแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ทำกายวาจาให้บริสุทธิ์สิบวันอดทนหน่อย
อืม
ของผมนี่มันเกินความที่แบบว่าครั้งแรกนะเราก็ไม่รู้
ครับ อืม
เราด้วยความเด็กด้วยแต่ว่าผมผมก็เลยแบบเข็ดหลาบกับการกินเจในครั้งนั้นตลอดชีวิตผมไม่กินอีกเลย
ตอนนี้ก็ไม่มีเลย
ไม่กล้าเลย
ก็ถ้าจะมาซื้อมากินตามเทศกาลก็ปกติไป
ก็เจอซื้อมากินก็กินอยู่บ้านเออไปกินอยู่บ้านไปกินตามร้านก็ไปกินไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเข้าไปโรงเจ
แต่ถ้าจะไปรับศีลไม่เอาแล้ว อืม
ไปกินอาหารของโรงเจไปกินอาหารทานไปไปกินอาหารที่เขาให้ทานอะไรไม่เอาแล้วกู
ครับ เลิกละ
เออพอเถอะแต่แต่แต่เข้าโรงเจได้เข้าโรงเจเขาไปไหว้ไปอะไรได้แต่ถ้าเกิดว่าจะกินเจแล้วจะมาไปจริงจังแบบนั้นไม่เอาแล้วอะยอมยอม
อ่า อืม ไม่เอาแล้ว ชีวิตโกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ มาถึงณ
happy ดีครับ
มาตอนนี้
ถ้าผมมาชีวิตผมมันจะถอยพูดจริงๆเริ่มนับถอยหลังแล้วนะผมไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่ปี
ครับ
แต่ว่าก็ยังรักษาสุขภาพและดูแลตัวเองอยู่
อืม
หาความสุขกับมันความสุขของผมตอนนี้มีอยู่แค่สองเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกคือการถ่าย YouTube ถ่ายกับนิกกี้อยู่กับบริษัททำงานสิ่งที่เรารักถ่าย YouTube หาคอนเทนต์อะไรถ่ายไปเรื่อยๆ
อืม ครับ ครับ
นี่คือความสุขอันดับแรกอันดับที่สองคือการตีกอล์ฟขอบอกเลยบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าโอ้โหโกบอยแม่งตีกอล์ฟแบบของหรูเล่นเป็นคนรวยตีแบบเป็นกีฬาคนรวยจริงๆแล้วผมลองมาหมดนะครับ
อืมอืมอืม อืม
เตะบอลผมก็ลองมาแล้ว
อืม
wakeboard ผมก็ลองมาแล้วตะกงตะกร้อวอลเลย์บอลกูลองมาหมดแล้ว
อืม
แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมมองคิดว่าผมเล่นแล้วมันได้ดีที่สุด
ครับ
แล้วผมมีความสุขกับมันผมได้ connection กีฬากอล์ฟของผมเนี่ยผมได้มาตั้งแต่สมัยที่ผมรู้จักเจ้านายที่เป็นเจ้าของคาสิโน
ครับ
เราเรียนกอล์ฟมาด้วยกันแล้วเรารู้จักกันนั่นคือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่ผมมองว่ากีฬากอล์ฟมันทำพาให้ผมไปรู้จักกับคนผมไม่ได้บอกว่ากีฬากอล์ฟอย่างเดียวผมว่ากีฬาอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไปเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองอย่าจับเจ้าอย่าอยู่กับบ้านคนเราอ่ะอย่ารอให้โอกาสเข้ามาหาคุณต้องไปหาโอกาส
ครับ อืม ครับ
คุณต้องไปรู้จักกับคนนู้นคนนี้ไปหา connection เรื่อยๆและกอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่ผมไปรู้จักกับหลายๆคนผมก็ไปรู้จักกับดาราคนนู้นรู้จักกับผู้บริหารคนนี้
อืม อืม
การทำเป็นยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมันข้อดีนะ
ครับ
คือมันดีตรงที่ว่าแต่ละคนอยากจะมาหาเรา
ครับ
อยากจะมารู้จักกับเราแบ่งเบาหรืออยากช่วยเหลือเราในการต่อยอดจากธุรกิจจากการสิ่งที่เราทำอยู่
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตผมก็เลยบอกว่าผมมีความสุขกับผมอยู่แค่สองเรื่อง
อืม
เรื่องแรกคือการถ่ายรายการทำงานไปออกช่องนู้นออกช่องนี้ไปออกทีวีออกนู้นนี่นั่น
ครับ
นี่ก็คืองานเราเล่นกีฬากอล์ฟแล้วมันก็มีสปอนเซอร์เข้ามา
อืม
มันก็มีเรื่องสปอนเซอร์เรื่องของคนจ้างงานไปรีวิวกับสิ่งที่เราทำมันก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เราทำทุกวันนี้เรา happy กับมันมีความสุขครับทุกวันนี้ผมมีความสุขมากๆจริงๆแล้ว
มีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะทำอีกไหม เพราะน่าจะมาทุกอย่างละคาสิโน
ผม เออปล่อยไปเรื่อยๆ
อสังหาเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีอีกไหม
อย่าอย่า มีฮะก็ก็
อยากจะทำอะไรอีกไหม
plan ไว้อยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่เวียดนามบอกคุณนิกกี้
อืม
plan ไว้
เปิดที่เวียดนามเลยเหรอ
เปิดเวียดนามเพราะว่าคนเวียดนามเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเรามองว่าเฝอเฝอบ้านมันมาขายบ้านเราเยอะแล้ว
อืม ครับ อืม
ถูกกูจะเอาก๋วยเตี๋ยวเรือไปขายบ้านมึงมั่งเออ
<laughs> แบบนั้น
แต่อยากจะทำให้มันแบบสนุกสนุกแล้วทำให้มันรู้สึกแบบมีความสุขกับมันนะครับอืมอยากทำเปิดร้านอาหารเล็กๆซึ่งผมยังไม่รู้เลยชีวิตผมผมไม่อยากคิดอะไรเยอะละผมอยู่กับปัจจุบันแล้วผมมีความสุขแล้ว
ครับ ครับ
อืม
คิดจะเปิดที่เราเคยไปเป็นผู้จัดการไหม
อยาก
ไอ้ม่านรูดเนี่ย
ผมบอกทุกคนเลยนะครับใครที่คิดอยากจะเปิดอพาร์ตเมนต์นี่ผมเล่าให้ฟังเขาบอกว่าคนที่อยากจะทำบ้านเช่า
ครับ อืม
ให้ทำอพาร์ตเมนต์ดีกว่า
มันต่างยังไง
อ่ะคนที่อยากทำบ้านเช่าคุณทำบ้านเช่าเนี่ยในพื้นที่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
คุณขึ้นอพาร์ตเมนต์อ่ะคุณได้เก็บตั้งหลายห้อง
ครับ
ต่อเดือนบ้านเช่าเก็บเป็นรายเดือน
อืม
อพาร์ตเมนต์ก็เก็บรายเดือนแต่อพาร์ตเมนต์อาจจะเก็บรายวันก็ยังได้
อืม ครับ
คนที่ทำอพาร์ตเมนต์ทำโรงแรมดีกว่าเพราะอพาร์ตเมนต์เก็บรายเดือน
เออ ครับ
โรงแรมเก็บรายวัน
ครับ
คนที่ทำโรงแรมทำม่านรูดดีกว่าเพราะโรงแรมเก็บรายวัน
เออ
ม่านรูดเก็บรายชั่วโมง
เอ อ
เห็นไหมลงทุนน้อยกว่าด้วย
เออมีแพลนเหมือนกันมีแพลนเหมือนกัน
นี่คือ โอ้อยากทำ
เออ
ถ้ามีตังค์อะทำแน่นอนการที่เราทำให้คนเข้ามาสมสู่มามีความสุขได้บุญนะมึง
เออได้บุญ
ได้บุญเชื่อกูดิ
โอ้ เออเว้ย
ได้บุญอ่ะดูผมจะอุบาทดูผมจะเป็นแบบนี้แต่มันเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์อ่ะกูเชื่อแต่ไอ้พวกนั่งสลอนสลอนเนี่ยเคลียร์ทีมคุณนะกูว่าเผลอๆแม่งต้องใช้บริการกันมั่งแหละ
มันปกติ
ถูกปะล่ะ
เดี๋ยวต้อง
ลองไปลองลองไปใช้ดูลองไปใช้ดู
เออถามอยู่โอ้โกมาอย่างนี้ต้องมีสาวๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 มีไม่มีไม่มีทุกวันนี้คือเอาตรงกล้าพูดผมบอกกับทุกรายการซื้อกินสนุกที่สุด
เออไม่มีไม่มีไม่มี อืม
จบ
ครับ
ครบจบในที่เดียว
ไอเราก็นึกว่าจะไม่มีแล้ว <laughs> ซื้อซื้อซื้อกินจบ
มี ซื้อกินจบมันไม่ต้องไปจัดเป็นตัวตนไงเอาเอาปัญหาเข้าบ้านถูกปะล่ะเอ้า
เออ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  อืม
ผิดแปลกเหรอคนเราซื้อกิน
เออ
ถูกปะล่ะ
ครับ
แล้วคุณบอกว่าในประเทศไทยยังไม่มีไม่มีเรื่องขายค้าประเวณีถูกป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีรู้รู้รู้
หรือไม่มีบ่อน ไม่มีบ่อนคาสิโนไม่มีการค้าประเวณีเดี๋ยวกูพาไปรัชดาทั้งนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
โอ้โห เราจริงๆเพราะฉะนั้นทำให้เป็นเรื่องปกติเราก็ซื้อไปก็จบแค่นั้นเอง
อืม ครับ
แค่นั้นชีวิตมันมีแค่นั้นไม่มีอะไรหาความสุขให้ตัวเองสำคัญที่สุดเราดูครอบครัวเราให้ไม่ขาดตกบกพร่องก็พอละ
ครับคุยกับโกมาในหลายชั่วโมงนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
ช่วงชีวิตนี้ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่สำคัญหรือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงที่ทำให้โกมีความสุขแล้วรู้สึก fresh กลับขึ้นมาอีกครั้งไหม
ผม ผมแค่ตกตะกอนกับชีวิตมากกว่าว่ะ
อืม
ผมแค่รู้สึกกับชีวิตมันว่าผมเคยเครียดนะตอนสมัยทำทัวร์อย่าคิดว่าผมเอาคนไปเที่ยวสี่ห้าร้อยคนต่างประเทศเอาว่าคนไปเที่ยวสี่ห้าร้อยคนเข้าไปทะเล
อืม อืม
แล้วผมจะมีความสุขนะ
ครับ
ทุกครั้งเวลาออกทะเลไปเรือออกไปทีสิบลำลำละห้าสิบคน
ครับ
ผมบอกลูกน้องจะสั่งลูกน้องเสมอถ้าไม่ใช่เวลาที่มึงกลับอย่าเสือกโทรมาเพราะถ้ามึงโทรมาแปลว่ามันต้องเป็นเรื่อง
เพราะ มันต้องมีปัญหาแล้ว
เดี๋ยวเอาละลูกค้าไปเหยียบใบจักเดี๋ยวเอาแล้วลูกค้าไปเหยียบเปลือกหอยต้องตีเรือกลับมา
อืมอืมอืม อืมอืม
เดี๋ยวเอาแล้วลูกค้าแม่งโดนหอยบาดโดนโดนแม่นโดน
ปัญหามันเยอะนะ
แล้วคนคิดดูว่าการไปทัวร์ทะเลในพม่าคุณไปห้าสิบคนมีปัญหาแต่คนอีกสี่สิบคนแม่งหงอยนะ
ครับ
ไอ้เหี้ยต้องพากลับมาหมดอ่ะ
ใช่ใช่
นี่มันคือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าทุกวันนี้ตกผลึกกับการทำงานตกผลึกกับการใช้ชีวิต
ครับ
หาความสุขอย่าไปเครียด
ครับ
อย่าไปเครียดใครจะดีใครจะรวยใครจะอะไรอย่าไปทะเยอทะยาน
ครับ
อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข
ครับ
น้องๆเชื่อแต่ทุกคนโกบอยอาจจะสอนเขาอาจจะยังไม่เข้าใจ
อืม
เพราะผมก็ผ่านพวกคุณผ่านช่วงนั้นมา
อืม
เฮ้ยโกบอยแม่งแบบไอ้เหี้ยมึงพูดได้เพราะมึงมีแล้วไม่ใช่ทุกวันนี้กูก็ยังไม่มีแต่เพียงว่ากูพอใจในสิ่งที่กูมี
อืม ครับ
กูไม่ได้ทะเยอทะยานกูไม่ได้บอกว่ากูจะต้องไปหาอะไรเยอะๆกูแค่แบบประคับประคองชีวิตทำให้ลูกเมียกูมีความสุขทำให้ลูกเมียกูไม่เดือดร้อนทำงานวางชีวิตกูว่าพรุ่งนี้กูจะกินอะไรพรุ่งนี้กูจะทำอะไรทำงานให้เหมือนกับกรรมกรอ่ะ
อืม ครับ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วทุกวันคุณจะมีมีค่าแต่ถ้าเกิดคุณทำวันเนี้ยคุณไม่มีโปรเจกต์โอ้โหบางคนคิดเนาะ
ครับ
อีกห้าปีปีข้างหน้าเนี่ยกูจะต้องมีนู่นมีนี่
อืม
ถามว่าดีไหมดีแต่คุณก็จะเครียดกับมัน
ครับ อืม
แต่ถ้าคุณทำเป็น step มันคิดได้มันไม่เรื่องแปลกแต่ทำให้มันดีทำวันนี้ให้มันดีทำให้มันมีความสุข
ครับ
ทำทำทำเมื่อคุณดูคิดกรอบ แคบๆใกล้ๆก่อน
อืม
คุณจะรู้สึกประมาณว่าเออวันนี้ฉันทำสำเร็จแล้วนะ
ครับ
ไม่แน่นะคนเราเคยใช่ไหมคุณนอนนอนนอนอยู่คุณมีเงินเป็นร้อยล้านพรุ่งนี้ลูกคุณได้ใช้เงินแล้วนะ
อืม
มึงนอนตายแล้ว
อ๋อ
มึงไม่รู้มึงหาความสุขไม่ได้
อยู่ดีๆไปไม่รู้ตัวอย่างงี้เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นผมย้อนกลับไปถามนิกกี้อ่ะผมไปบอกนิกกี้ทีว่านิกกี้มึงมีเงินอ่ะซื้อเถอะมึงอยากได้ซุปเปอร์คาร์มึงซื้อไป
อืม
มึงอยากทำอะไรมึงซื้อไปมึงอยากทำอะไรมึงได้ไปว่ามึงมึงเงินที่มึงทำมามันคือเงินที่มึงบริสุทธิ์แล้วมึงทำจากน้ำพักน้ำแรงมึงอ่ะไม่แปลกที่มึงจะหาความสุข
ครับ
พอถึงเวลาที่มึงมีครอบครัวมึงจะเป็นอีก generation หนึ่งมึงก็อาจจะว่าไม่ซื้อซุปเปอร์คาร์แล้วมึงจะเปลี่ยนจากซุปเปอร์คาร์ก็เป็นรถตู้เป็นรถอะไรที่พาครอบครัวไปเที่ยว
ครับ ครับ
ไว้ที่มึงเป็นกูผ่านมาก่อน
อืม
แค่นั้นเองกูว่ามีความสุขของกูแค่นั้นเอง
ครับ
ครับ
โกครับ ฝากผลงานหน่อยครับ ทางช่องทางให้ติดตามกันได้ที่ไหน มีโปรเจกต์อะไรให้รอได้รอติดตามอีกฮะ
ก็ผลงานก็ไม่มีอะไรก็คือก็เป็นช่อง YouTube นะครับก็ฝาก YouTube โกบอยครัชนะครับ
อืม
นะครับก็คอนเทนต์ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาเรื่องราวข้อผิดพลาดของคน
ครับ
เข้ามาเผยแผ่
อืม
มาเปิดให้เห็นว่าเอออย่างน้อยๆมันก็เป็นการสอน
ครับ
นะครับแล้วก็มีช่องหนึ่งที่ทำมาใหม่ๆเป็นเพิ่งมาทำก็ใน TikTok กับในเพจ
ครับ
กินกับโก
กินกับโก
กินกับโกก็เป็นเรื่องราวของการกินไปรีวิวการกินที่ผมต้องขอบอกเสมอว่าไอ้จะร้านไหนไม่อร่อย
อืม
เข้าใจความหมายไหมเพราะว่าทุกร้านหรือทุกคนหรือการกินอาหารแต่ละเชื้อชาติเนี่ย
ครับเข้าใจครับ อืม
แต่ละคนเนี่ยรสนิยมการกินไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อได้ว่าอาหารทุกคนเนี่ยเขาทำมาเขาตั้งใจทำการทำผมอาจจะไม่ถูกปากผมในช่องของผมผมก็แค่ทำว่าไม่ถูกปากแค่นั้นเอง
อืม อืม
การกินของผมผมอาจจะว่าถ้ามันไม่อร่อยสำหรับผม
ครับ
ผมก็จะแค่บอกว่าเฉยๆ
ครับ
หรือผมก็อาจจะแสดงสีหน้าว่า อะไรประมาณนี้
แค่นั้นการจัดกอล์ฟของโกเนี่ยอะไรนะที่คุยกันกับทาง
ครับ กอล์ฟกอล์ฟไรเดอร์ฮะ
หลังหลังกล้องนี่บอกว่าทำเพราะมีความสุขไม่ได้แบบ
ใช่
อะไรเออมันเป็นยังไง ป
ล่าสุดิล่าสุด
ดท้ายให้หน่อยปิดท้ายให้หน่อยอย่างนี้
ล่าล่าสุดเนี่ยปลายปีเนี่ยผมจัดกอล์ฟนะครับแข่งขันกอล์ฟ
ครับ
Celebrity Golf Thailand
ครับ
ก็คือจากปีที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จเออไรเดอร์
อืม
คือเอาอินฟลูเอนเซอร์เอายูทูบเบอร์มาปะทะกับดาราแต่ผลปรากฏว่าปีนั้นได้รับการตอบรับเป็นที่ดีมาก
อืม ครับ
และภาพลักษณ์มันออกมาดีแล้วเราก็ได้เตือนทำบุญโดยที่ไม่ได้มีธุรกิจอะไรแอบแฝงเลยแต่ครั้งนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ผมร่วมกับตัว
อืม ครับ
TaylorMade ที่เขาดูแลดูแลผมอยู่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์กอล์ฟทั้งหลายเนี่ย
ครับ
TaylorMade เขาก็มาคุยว่าเฮ้ยทำบุญกันดีกว่าอยากทำบุญ
อืม ครับ
แล้วก็ร่วมกับทาง ซี ซี เค Movement Center ที่เขาดูแลเรื่องของอุปกรณ์อะไรผมทั้งหลายเนี่ยเขาก็มาบอกว่าอยากให้ผมจัดกอล์ฟอีกรอบนึง
ครับ อืม
เราก็ทำขึ้นรายการใหม่ชื่อรายการเอ่อ Celebrity Golf Thailand
ครับ
เราก็จะรวบรวมเหล่าดาราที่ชอบเล่นกอล์ฟมีมอสมีเต๋ามีพี่วิลลี่มีพี่หอย
ดาราที่ชอบดูกอล์ฟ ครับ
โอ้โหมีเยอะมากพี่เจเจตลินมีอะไรเนี่ยเยอะ
อืม ครับ
แล้วก็รวมมาเล่นกอล์ฟรายได้ทั้งหมดนะครับคือเราจะหาจากสปอนเซอร์เราจะเอาสปอนเซอร์เนี่ยโอนเงินไปโดยตรงกับมูลนิธิ
อ่า
เรามีหน้าที่ไปตีกอล์ฟให้มีความสุขสิ่งที่เราทำเราชอบอยู่แล้วเราไปตีกอล์ฟให้มีความสุข
ครับ ครับ
ฝากด้วยฮะประมาณ
อืม
วันที่เจ็ดธันวาเนี่ย
ครับ
จะรวบรวมเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ทั้งหลายไปตีกอล์ฟแล้วก็ถ้ามีดาราท่านไหนที่ตีกอล์ฟอยู่แล้วผมไม่ได้ชวนขอโทษด้วยนะเพราะว่า
ครับ
ปีเนี้ยมันจำกัดปีที่แล้วเราจำกัดแค่สิบหกคน
อ่า
โอ้โหฝ่ายจะเชิญคนไม่ได้มันยาก
ครับ
แต่ปีนี้ยังไม่ท่านบอกอะไรเลยปุ๊บดาราแม่งเข้ามาอยากจะมาแข่งอ่ะสามสิบกับสี่สิบคนละซึ่งมัน
ครับ เราจะเอาประมาณกี่คนดีปีนี้
จริงๆแล้วก็หวังแค่สิบกว่าคน แต่ดาราที่นี้มาแล้ว
ต้องคัดเลือกดิ
เบอร์ เบอร์ไม่มันเลือกไม่ได้เบอร์ใหญ่บางที
ต้องมาให้หมดเลย
มาก่อนแต่ว่าขอปิดก่อนแล้วปีหน้าถ้าประสบความสำเร็จจะขอแบบปิดสนามเลย
เออ อืม อืม
เดี๋ยวแล้วเกิดว่ามีมูลนิธิไหนนะครับที่แบบว่าอยากให้ผมทำโปรเจกต์ทำโครงการมันมีเยอะ
อืม
เรื่องของกอล์ฟเนี่ยผมมั่นใจว่ามาช่วยกัน
ครับ
ก็เอาสิ่งที่ผมรักสิ่งที่ผมชอบแล้วก็มาถ่ายทอดมาทำบุญกันนี่คือสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ ครับ วันนี้
ฝากด้วยนะครับ
ครับ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกอย่างเลยนะโกนะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอให้มีความสุข
อืม
สนุกแบบนี้ตั้งแต่สัมภาษณ์มาประมาณ
ครับ
สอง ชั่วโมงเนี่ย
อืม
energy ไม่เคยตกเลยฮะรู้รู้
เหรอ
รู้ได้เลยว่าโกมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆจริงๆ
กาแฟดี
กาแฟดีใช่ไหมฮะ
กาแฟแม่งดี
ข้างล่างเลยฮะ วันนี้ขอบคุณโกมากๆจริงๆครับที่ให้เกียรติกับรายการลองทอล์คคุยกันยาวนะครับ
ครับ ครับผมยินดีครับ ยินดีครับยินดี ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับแล้วขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ด้วยที่ดูคลิปถ้าอะไรที่ผมแบบคุยแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผมโม้นะเป็นเรื่องส่วนตัวและอะไรที่แบบว่าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะ
อ่า ครับ ครับ
คอมเมนต์ได้ด่าได้แต่อย่าแรง
<laughs> ด่าได้แต่อย่าแรง
โอ้โดนมาเยอะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นคุยกับตำนานหรือว่าลองทอล์คคุยกันยาวนะครับ อยากให้พวกเราไปสัมภาษณ์ใครก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับ ใต้คลิปของเรานี่แหละนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องสุดเกล้าด้วยแล้วกัน รวมถึงช่อง โกบอยครัช
ฝากด้วยฝากด้วย
แล้วก็กินกับโกด้วย
ขอบคุณมากครับ
นะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ